สรุปข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ 30 เมษายน โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเที่ยงนี้ขอเสนอ อดีตแมวมองสิงห์เผยเกือบจะซื้อวานบิสซาก้าไปแล้วนะ โดยยูซุฟ ซัจจาดนะฮะอดีตแมวมองของเชลซีเผยได้ว่าสโมสรเนี่ยเกือบจะทุ่มเงินในการซื้ออารอนวานบิสซาก้าแย่งกับทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่ว่าสุดท้ายเลือกที่จะดันทางริชเจมส์ขึ้นมาซะมากกว่านะโดยต้องย้อนกลับไปเมื่อฤดูกาล 2018-2019 วานบิสซาก้าเองนั้นกำลังก้าวขึ้นมาโชว์ฝีเท้าอย่างโดดเด่น และได้รับการคาดหมายได้ว่าจะเป็นแข้งอนาคตไกลของวงการลูกหนังอังกฤษ สุดท้ายก็เป็นปีศาจแดงทุ่มไปถึง 47 ล้านปอนด์ในการคว้าตัวไปร่วมทีม ซึ่งทางด้านของซัจจาดเผยนะว่านี่เป็นหนึ่งในเป้าหมายของสิงห์บลูเช่นกัน แต่ว่าสุดท้ายสโมสรดันเลือกเจมส์ขึ้นมาแทนที่มากกว่าในครั้งนั้น โดยในช่วงเวลานั้นนะครับมันเป็นตำแหน่งที่เรามีนักเตะอายุน้อยที่มีศักยภาพก้าวขึ้นมา จากนั้นมันก็กลายเป็นว่าใครคือตัวเลือกที่ดีที่สุดจากมุมมองของทีมในระยะยาว โดยนั่นก็คือตอนที่มีการพูดคุยกันเกี่ยวกับว่ามันคุ้มที่จะทุ่มเงินกับตำแหน่งที่เรามีบริสเจมอยู่แล้วหรือเปล่าไหมซัจจาร์ดได้กล่าวในการระหว่างให้สัมภาษณ์ทางด้านของ Rising Butler จากช่อง YouTube สุดท้ายแล้วเราตัดสินใจนะฮะเลือกที่จะใช้บริชเจมเงินไม่ได้แก้ปัญหาได้เสมอไป แต่เรานั้นใช้เงินอย่างดีที่สุดตำแหน่งอื่นได้ในครั้งนี้ด้วยความแตกต่างระหว่าง2คนนั้นคือเวลาหากเราถึงอารอนวานบิสซาก้าเข้ามาในตอนนั้นมันไม่ใช่ว่าเขาดำหน้าบริชเจมหลายใหม่นะและจะยกระดับไปได้ไกลกว่าฉะนั้นคุณถามตนเองเถอะว่าอะไรคือสิ่งที่คุ้มค่าที่สุดที่เราจะทำในเวลานี้นะผมเป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ แม็กโทมิเน่เปิดเผยเองว่าไม่ได้เจ็บหนักจากทางด้านของนัดล่าสุดในครั้งนี้หรอกนะ โดยสกอตต์แม็กโทมิเน่กองกลางของแมนยูเปิดเผยแต่ว่าไม่ได้บาดเจ็บรุนแรงมากมายจากเกมล่าสุดที่เสมอกับทางด้านของเบิร์นลีย์เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยแม็กโทมิเน่ถูกเปลี่ยนตัวออกให้เมสันเมาส์ลงเล่นแทนในช่วงนาทีที่ 90 นะฮะในเกมที่ทางด้านแมนยูทำได้เพียงแค่เสมอเบิร์นลีย์ไป 1-1 ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาล่าสุดนั้นเจ้าตัวก็เปิดเผยถึงอาการบาดเจ็บของตนเองบอกว่าผมลื่นและรู้สึกขัดๆนิดหน่อยตรงหัวเข่าทว่าไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะครับเป็นเพียงแค่อาการเข่าอ่อนแอมากเกินไปแต่ผมก็โมโหและก็เซ็งตรงที่ว่ามันดูแย่กว่าที่คาดในตอนแรกซะอีกนะ โดยผมหวังจะกลับมาลงสนามกันอีกครั้งในเร็ววันนี้เพื่อที่จะช่วยทีมได้มากที่สุดในครั้งนี้โดยกองกลางทีมชาติสกอตแลนด์เป็นอีกหนึ่งผู้เล่นคนสำคัญของเอริกเชนฮากที่ได้ลงสนามไปแล้วมากถึง 39 นัดในทุกรายการยิงได้ 10 ประตูและก็ทำไปอีก 3 แอสซิสต์ในครั้งนี้นั่นครับสำหรับทางด้านของแมนยูเนี่ยมีผู้เล่นบาดเจ็บในปัจจุบันหลายรายไม่ว่าจะเป็นทางด้านของบาคับแรดฟอร์ดบริซันโดมาร์ติเนสราฟาเอลวารันรุกชอ อองโตนี่มาซิยานไทเรลมาเลเซียวิกเตอร์ลินเดเลิฟจอห์นนี่อีแวนและก็วินรีกัมบอราในครั้งนี้นั่นเองนะ เป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ เล็งดึงเซนเตอร์นะแมนยูพร้อมจะสอยเกฮีและก็คิวแมนเข้ามาเสริมแนวรับในครั้งนี้ โดยอย่างนี้ทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะขอเสริมความแข็งแกร่งให้กับทางด้านของแนวรับเล็งสอยมาร์คเกฮีจากทางด้านของคริสตัลพาเลซและก็แม็กคิวแมนจากทางด้านของวูฟตันวันเดอร์โดยเดอะไทม์นะฮะสื่อดังของอังกฤษออกมารายงานข่าวเลยนะว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองนั้นต้องการที่จะยกระดับความแข็งแกร่งของแนวรับโดยเฉพาะตำแหน่งเซนเตอร์เล็งคว้าตัวสมาร์คเกฮีกองหลังตัวเก่งของทางด้านคริสตัลพาเลซและก็แม็กซ์คิวแมนนะฮะจากทางด้านของวูฟตันวันเดอร์เข้าทีมในช่วงเสมอนี้ โดยแมนฤดูกาลนี้แมนยูมีปัญหาอย่างหนักตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กเมื่อทางด้านของบรรดาตัวหลักอย่างทางด้านของลิซานโดมาร์ติเนส ราฟาเอลวารัน ฮาร์รี่แม็กไกวร์ วิกเตอร์ ลินเดเลิฟ ต่างสลับสับเปลี่ยนผลัดเปลี่ยนกันได้รับอาการบาดเจ็บ จนเอริกเทนฮากต้องดันวินรีคามวาราดาวรุ่งทีมขึ้นมาเล่นชุดใหญ่ รวมทั้งถอยคาเซมิโร่ลงไปยืนเป็นแนวรับจำเป็นในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วย โดยจากสถานการณ์ดังกล่าวนี้ทำให้มีการรายงานข่าวออกมาว่าทางเทนฮากเองนั้น เตรียมที่จะแก้ไขปัญหาในจุดๆนี้เป็นอันดับแรก โดยที่จะเล็งดึงนะฮะ2เซนเตอร์เนื้อหอมอย่างทางด้านของมาสเกฮี และก็ทางด้านของคิวแมนเข้ามาสู่ทีมนะ โดยเกฮีในวัย 23 ปีทำผลงานที่โดดเด่นกับทางด้านของคริสตัลพาเลซเป็นอย่างมาก จนมีชื่อติดทีมชาติอังกฤษไปแล้ว ซึ่งเจ้าตัวนั้นเหลือสัญญากับทางด้านของทัพปราสาทเรือนแก้วอีกเพียงแค่ 2 ปี คาดการณ์กันว่าหากจะย้ายทีมจริง จะมีค่าตัวประมาณอยู่ที่ 55 ล้านปอนด์ในครั้งนี้ส่วนด้านคิวแมนนั้นก็ทำผลงานได้อย่างแข็งแกร่งให้กับทางด้านของวูฟตันวันเดอร์จนมีข่าวจะพัวพันกับทีมยักษ์ใหญ่หลายๆทีมนะฮะทว่าเจ้าตัวยังคงมีสัญญายาวกับทางด้านของทัพหมาป่าถึงปี 2028 ทำให้โอกาสในการย้ายทีมค่อนข้างจะยากนะ หรือหากจะย้ายจริงก็คาดกันว่าค่าตัวน่าจะสูงพอสมควรในครั้งนี้เลยทีเดียวนะ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ เอาละยังไงงานนี้จะเอายังไงกันแน่นักข่าวแฉแมนยูพร้อมจะขายมาคัส แรชฟอร์ดนะ โดยการนี้ทางเดวิดเออร์สตีนนะฮะนักเหี่ยวข่าวคนดังของ The Athletic เปิดเผยแมนยูพร้อมจะขายมาคัส แรชฟอร์ดหากได้ข้อเสนอที่เหมาะสม และนักเตะก็แจ้งว่าต้องการจะย้ายทีมขณะเดียวกันผีแดงเองก็พร้อมจะเก็บแรชซี่เอาไว้เพื่อหวังดึงศักยภาพที่แท้จริงเหมือนช่วงซีซั่นที่แล้วในครั้งนี้ โดยแมนยูเองสโมสรดังแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะฮะกำลังพิจารณาที่จะขายมาคัส แรชฟอร์ดกองหน้าเลือดผู้ดีถ้าหากว่าได้รับ ข้อเสนอที่น่าสนใจและนักเตะเองก็แจ้งกับทางต้นสังกัดแล้วอยากจะย้ายทีมในครั้งนี้ โดยแรชชี่คนนี้นะผมทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวังโดยนักเตะลงสนามไปทั้งหมด 40 แมตช์ให้กับทางด้านของทัพปีศาจแดงและก็ยิงได้ 8 ประตูกับอีก 5 แอสซิสต์ในฤดูกาล 2023 สวนทางกับทางผลงานเมื่อช่วงซีซั่นที่ผ่านมาที่ตะบันไปมากถึง 30 ประตูจากทั้งหมด 56 เกมในทุกรายการในครั้งนี้นั่นเองนะโดยเดวิด เออร์สตีนเองนั้นนักข่าวของ The Atlantic นะฮะสื่อระดับโลกเนี่ยรายงานข่าวนะว่าเป้าหมายแรกของสโมสรก็คือการเก็บนะฮะแรชฟอร์ดเอาไว้และพยายามทำงานร่วมกับทางด้านเขาเพื่อจะดึงศักยภาพนะฮะที่แท้จริงกลับออกมาเหมือนที่นักเตะแสดงให้เห็นเมื่อช่วงซีซั่นที่ 2022 ในครั้งนี้ อย่างไรก็ตามแมนยูเองนั้นก็พร้อมที่จะพิจารณาขายกองหน้าทีมชาติอังกฤษในวัย 26 ปีรายนี้ออกไปเช่นเดียวกันถ้าหากว่าพวกเขานั้นได้รับข้อเสนอที่น่าสนใจและนักเตะจะแจ้งกับทีมว่าต้องการจะย้ายออกไปหาประสบการณ์ใหม่ๆกับสโมสรอื่นในครั้งนี้เพิ่มเติมนะ ทั้งนี้แล้วแบรดฟอร์ดเพิ่งจะต่อสัญญาฉบับใหม่ 5 ปีในเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาโดยสัญญาจะหมดลงในช่วงเดือนมิถุนายนปี 2028 นั่นหมายความว่านักเตะเนี่ยจะเหลือสัญญาในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดนะฮะอีกเพียงแค่ 4 ปีในครั้งนี้นั่นเองนะเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันนะฮะอนาคตของเจ้าหนูแบรดฟอร์ด เรามาดูข่าวต่อมากันครับ จะเรียกข่าวดีได้ไหมแม็คโทมิเนยันเองเจ็บไม่หนักหวังจะคืนสนามช่วยแมนยูในช่วงโค้งสุดท้ายนะโดยน่าจะเป็นข่าวดีของแฟนบอลปีศาจแดงเมื่อทางด้านของสกอตต์แม็คโทมิเนมิดฟิลด์ของแมนยูยืนยันนะว่าอาการบาดเจ็บของเขาเนี่ยไม่หนักหนามากมายนักตั้งเป้าคืนสนามช่วยทีมให้ได้เร็วที่สุดในครั้งนี้โดยแม็คโทมิเนถูกส่งลงสนามเป็นตัวสำรองในเกมที่ทัพปีศาจแดงเปิดบ้านเสมอกับทางด้านของเบิร์นลีย์ไป 1-1 ในเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อสัปดาห์ก่อนแต่กลายเป็นว่ากองกลางชาวสกอตแลนด์คนนี้ถูกเปลี่ยนตัวออกไปในช่วงทดเวลาบาดเจ็บเนื่องจากว่าได้รับอาการบาดเจ็บจนไม่สามารถเล่นต่อได้ในครั้งนี้ซึ่งช่วงระหว่างทางด้านของถูกเปลี่ยนตัวแม็คโทมิเนเองก็แสดงอาการหงุดหงิดใจตนเองอย่างเห็นได้ชัดเจนจนมีแหล่งข่าวรายงานข่าวนะว่าในช่วงซีซั่นนี้กองกลางวัย 21 ปีรายนี้สิ้นสุดลงไปแล้วทว่าล่าสุดแม็คโทมิเนก็ออกมาโพสต์ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวก่อนยืนยันว่าอาการบาดเจ็บในครั้งนี้ไม่ได้หนักหนามากมายนัก และก็ขอให้ตั้งเป้าในการคืนสนามช่วยทีมในช่วงโค้งสุดท้ายของฤดูกาลในครั้งนี้ ผมลื่นล้มนะและลงน้ำหนักที่เขาแบบผิดจังหวะในครั้งนี้คล้ายกับที่เคยเกิดขึ้นในเกมกับทางด้านของเชลซีมันไม่ใช่ปัญหาอะไรที่น่ากังวลใจและเป็นแค่อาการข้อเข่าตึงจนเกินไปแต่ว่าตอนนี้ผมแค่โกรธและก็หงุดหงิดใจเพราะคิดว่าอากาศมันจะแย่กว่าความเป็นจริงนะหวังว่าผมจะกลับมาลงสนามได้โดยเร็วเพื่อจะช่วยทีมให้ได้มากที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้ปัจจุบันแมนยูอยู่ในอันดับที่ 6 ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษในขณะที่เหลือเกมอีกให้เล่นอีก 4 นัดในครั้งนี้เพียงแค่เท่านั้นเองนะและนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเที่ยงครับขอบคุณทุกคนตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ